นะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เฮียอยู่ในจังหวัดตัวเมือง Ratchaburi นะ มาตามหาร้านเราเราเจอกาแฟ specialty กันเยอะแล้ว วันนี้มาตามหาร้านชา specialty นะ น่าจะเป็นแห่งแรก ๆนะครับ แล้วก็ไม่รู้แห่งเดียวหรือเปล่า แต่ว่ามีความเชี่ยวชาญด้านชามากนะครับ นี่ครับเรามาตามหากัน ตอนนี้ถึงแล้วครับ ร้านจะเป็นสไตล์คาเฟ่จีนนะครับ ชื่อว่าร้านทีบาร์นั่นเองนะครับ นี่ นี่เห็นว่าถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์และวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีโอมากาเสะด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าโอมากาเสะเป็นยังไงบ้างนะคอร์สโอมากาเสะของชานะไปตามแบบ โยโย่ทีบาร์
สวัสดีครับ
อย่าต้องมุดอย่าต้องมุด
<laughs> กำลังเกียร์
เฮียอยู่ที่ร้าน
อยู่ที่ร้านทีบาร์ครับตอนนี้นะครับ T-bar Ratchaburi นะครับ
เวอร์ชันอะไรนะเนี่ย
เวอร์ชันสองแล้วครับ
เวอร์ชันเต็มตัว
เวอร์ชันเต็มตัวครับรอบก่อนมีกาแฟอย่างเดียวรอบนี้มาจัดเต็มทั้งชาทั้งมัทฉะแล้วก็กาแฟยังคงเดิมนะครับครับกาแฟยังเน้นแนว slow bar เหมือนเดิมครับแต่ว่าลูกเล่นจะเยอะขึ้น
เปิดมาไหนบ้าง
เปิดทุกวันครับนะตอนนี้หยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับที่พักผ่อน ครับก็เปิดเก้าโมงเช้าหรือเลิกห้าโมงเย็นนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังจะขยายเวลาเป็นหกโมงเย็นนะครับเพื่อรองรับลูกค้าที่เลิกเพิ่งเลิกงานนะมาจิบชากันตอนเย็นๆครับ
เห็นบอกมีโอมากาเสะด้วย
ใช่ครับมีโอมากาเสะด้วยครับก็มีรับได้ สองถึงสี่ คนนะครับเซตเล็กอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะครับชาสามตัวบวกขนม นะครับก็มาจิบกันได้ครับ ชามีให้เลือกมากมายเดี๋ยวผมจัดเซตให้เองครับ
ครับไหนดูกาแฟมีของเล่นอะไรใหม่นะ
ของเล่นตอนนี้เป็นชุดใหม่ก็จะเป็นตัว drip ตัวนี้นะครับเป็นของสัญชาติเกาหลี นะครับ ไฟโค้กนะครับแล้วก็จะมีตัวลิงหลง นะครับและอีกตัวนึงเป็นตัวโฟลนะครับที่เพิ่งได้มาใหม่ เป็นโฟลไลท์นะครับ อีกหนึ่งตัว
รอบที่แล้วยังไม่เคยลองเครื่องนี้นะ
ยังครับยังตัวนี้เพิ่งมาได้เดือนหนึ่ง นะครับรอบเริ่มที่เราลองเครื่องนี้ไป
จัดเป็น เมนูสิ้นคิดของเฮีย
จัดเต็ม จัดเต็มแน่นอนลาเต้ใช่ไหมครับได้ครับเดี๋ยวจัดให้
ลาเต้เครื่องนี้
เครื่องโฟลได้ครับเดี๋ยวจัดการให้ครับผมพิเศษเลย
ใช่ใช่ อยากเรือบ้าง
อ่าถ้าให้แนะนำเมื่อกี้เป็นเวียดนามนะครับที่กลิ่นหอมๆแรงๆหรือไม่ก็ถ้าเอาแบบหนักๆหน่อยก็จะเป็น อ่างทองเดี๋ยวจัดอ่างทองให้แล้วกันนะครับ
ฮะอ่างทอง
ใช้อ่างทองฟาร์มนะครับของจังหวัดตรัง
อ๋อครับ
นะครับ ตัวนี้จะหนักนิดนึงนะครับจะได้สู้นมได้ นะครับ
กลาง
คั่วกลางครับที่ร้านจะไม่ใช้คั่วเข้มเท่าไหร่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะกิน drip กันนะครับเพราะว่าจะออกแนว slow bar ซะเยอะ อ่าตัวนี้เป็นระบบอัดลมครับผมจะไม่เหมือนกับตัวเก่าๆ
อ๋อ
ครับจะช่วยผ่อนแรงเรื่องการ control แรงดันได้ ตัวนี้เป็นของคนไทยนะครับผมพี่นิติ
ใช้กาแฟเยอะไหมตัวนี้
อ่าจริงๆใช้อยู่ประมาณสิบห้ากรัมครับ
อ๋อ
ก็คือมันเป็นบาสเกตห้าสิบเอ็ด นะครับ
อ๋อ
แค่บาสเกตห้าสิบเอ็ดเอง ถ้าตัวหลิงหลงตัวเก่าจะเป็นสิบแปดกรัม เติมเตรียมนมลาเต้
โหใส่น้ำได้แม็กซ์สุดเท่าไหร่เนี่ย
อ่าใส่น้ำ max สุดอยู่ประมาณแปดสิบมิลลิลิตรครับ
อ๋อแต่เราต้องการแค่ประมาณสามสิบหกสี่สิบเองเนาะ
ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบครับใช่ครับ
หนึ่งต่อสองอืม มันก็พอดีกับการใช้นะ
ใช่ครับแล้วก็เราก็ไล่ได้ครับเพราะช่วงท้ายเราก็ตัดทิ้ง
อืม ดันสุดกี่บาร์เนี่ยนะ
อ่าอยู่ที่เรา control เลยครับแต่เราจะใช้อยู่ที่ประมาณแปดถึงเก้าบาร์
อ๋อ แปดเก้าบาร์
นะครับ อ๋อสไตล์จีนยังกึ่งกึ่งญี่ปุ่นครับเพราะว่าจีนยังเล่นยากอยู่ <laughs> แต่ว่าก็คือจะมาแนวจีนซะเยอะนะครับตัวนี้ก็จะแต่งร้านในในในแนวจีนออกมา
โมเดิร์น modern Chinese
ใช่ครับผม โทษนะครับจะเสียงดังนิดนึง
นี่ไม่น้ำตาแหละ ใช้แรงงานนะเนี่ย เราจะเอาเจ้าของร้านบดเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ใช้แรงงานว่ะ
ถ้ามันเละนะคะที่ไหนได้ไอ ของมาเลยอะพี่ยังมีไอ้กระปุกเหลือง
สิบ เรียบร้อย จึ๊บ ได้แล้วค่ะ ไม่กัน
ครับเรามาทานโอมากาเสะชากันนะครับ โดยเริ่มแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเตรียมชากุหลาบไว้ให้ก่อนนะครับ เพราะตัวนี้ต้มไว้ได้นานยิ่งนานยิ่งหอมนะครับ ตัวนี้เราจะเตรียมเป็นตัวแรกจะทานเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ครับผม ก็พร้อมหรือยังครับเดี๋ยวมาดื่มชาโอมากาเสะกันครับ โดยที่วันนี้นะครับจะเริ่มตัวแรกให้ทานในส่วนของชามะลิไข่มุก นะครับ โดยตัวชาเองนะครับจะ
นี่เป็นมะลิไข่มุก
ใช่ครับโดยตัวชาเองจะเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้นะครับ
อ๋อ
เป็นชาที่เอาไปผ่านการ process การหมักกับไข่ตัวมะลิมานะครับ
ทำไมเขาชื่อไข่มุกด้วย
ทำเป็นก้อนกลมๆซึ่งมันจะเป็นทรงไข่มุกใช่ครับ
อ๋อเหมือนไข่มุก
ตอนนี้กลิ่นของเขานะครับจะเป็นกลิ่นออกมะลิชัดเจนมากนะครับ
อันนี้แบบกลุ่มชานี่มันต้อง control อุณหภูมิน้ำปะหรือว่าเอาเดือดอย่างเดียว
ใช่ครับ ไม่ครับตัวนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าองศา
อ๋อ
นะครับว่าเป็นตัวตระกูลชาเขียว นะครับยังเบาๆอยู่นะครับใช้ความร้อนสูงมากไม่ได้ นะครับโดยน้ำแรกนะครับเราเป็นการลวกให้ชาตื่นแล้วก็เป็นการล้าง
ปลุกเลยเนาะ
ใช่ครับเป็นการล้างเศษฝุ่นเศษอะไรด้วย นะครับแล้วก็เป็นการวอร์ม นะครับชุดแก้วทั้งหลาย เสร็จแล้วนะครับเมื่อได้เราก็จะทำการเทชาใส่กาพักนะครับเพื่อรินอีกรอบหนึ่ง ซึ่งแก้วตัวเล็กแก้วกลมนี้ครับเขาเรียกว่าแก้ว ferment นะครับไว้สำหรับมา test กลิ่นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะสอนให้ลองดมกลิ่นอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับวิธีการชงวิธีการดื่มรอบแรกนะครับเราจะดึงทำการดึงนะครับตะแคงแก้วนี้ออกมานะครับ แล้วก็ดมกลิ่น ซึ่งตัวนี้นะครับจะได้กลิ่นมะลิที่ชัดเจน นะครับ จากนั้นเราก็สามารถดื่มได้เลย นะครับ ซึ่งจะชุ่มคอแล้วก็ได้กลิ่น
slurp slurp เหมือนคล้ายๆกาแฟเหมือนกัน
ใช่ครับเหมือนกาแฟเลยครับ
อ่า
ครับลองทานดูครับ
นี่นะคว่ำเหรอ
ครับ ตะแคงแก้วอย่างนี้ครับตะแคง
อ๋อตะแคงให้น้ำ
แล้วก็ดึงขึ้นมาดม ใช่ครับ
ไหลออกมา
แล้วดึงขึ้นมาดม
นี่ แล้วเพื่อเราหยิบอันนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
อืม
กลิ่นจะหอมๆมะลิมะลิอ่อนๆ
อ๋อ slurp นะ
ใช่ครับแต่ระวังร้อนนิดนึง
อันนี้เป็นชาอะไรนะอีกทีหนึ่ง
อ่าเป็นชามะลิอ่าชามะลิไข่มุกครับ
อันนี้ไข่มุก
ใช่ครับ หอมๆหน่อย
หวานนิดๆนะ
ใช่ครับจะหวานบางๆเพราะเป็นน้ำแรกที่ผมต้องการชงเพื่อให้ test กลิ่นก่อน นะครับถ้า body ที่ชัดเจนขึ้นจะเป็นลองดูการนี้แก้วนี้ดูนะครับ ตัวนี้ทานคู่กับขนมจะยิ่งอร่อยขึ้นครับ
อันนี้ตัวที่สองเหรอครับ
ตัวแรกครับเป็นกาที่สอง
อ๋อ
นะครับหลังจากที่เราล้างเขาจะเรียกว่ากาที่สามนะครับ body จะเข้มขึ้นรสชาติจะชัดขึ้น นะครับ ลองเทสวันนี้นะครับเป็นชาเก๊กฮวยหิมะนะครับ ดอกจะเป็นประมาณนี้ นะครับต่อหนึ่งรอบจะชงใช้ประมาณ ห้าถึงหก ดอกเท่านั้น นะครับโดยสีของเขาจะเข้มมาก ในตระกูลของเก๊กฮวยทั้งหลายนะครับจะช่วยเรื่องบำรุงสายตานะครับโดยตรงใช่ครับตระกูลเก๊กฮวย
อ๋อเจ๊กฮวย
นะครับตระกูลเก๊กฮวยดาวเรืองจะบำรุงสายตาโดยโดยตรงนะครับเก๊กฮวยหิมะนะครับตัวนี้สีจะออกไวมากนะครับ
ก็สวยๆนะ
ใช่ครับสีจะสวยมาก รอสักครู่ อย่าถามว่าร้อนไหมนะครับร้อน
จะถามอยู่พอดีพูดได้
ร้อนครับตอนนี้ร้อน อุณหภูมิชงพวกชาดอกไม้ผมจะใช้อยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าองศานะครับเพื่อไม่ให้มันร้อน้เกิน
โอ ก็ลวกลวกมือแล้วแหละเจ็ดสิบอ่ะ
ใช่ครับอย่าให้มันร้อนเกินเพราะถ้าร้อนเกินแล้วบางทีสารอาหารมันและอะไรทั้งสรรพคุณมันก็จะโดนเบิร์นไปเยอะ นะครับ ตัวนี้น้ำที่สองน้ำที่สามก็จะสีประมาณนี้ตลอดเวลานะครับ รสชาติตัวนี้ก็จะออกคล้ายๆบ๊วยถ้าถ้าที่ผมชิมนะครับแต่ก็จะมีกลิ่นของดอกเก๊กฮวยอยู่ นะครับ ลองชิมดูครับ ยังไม่รู้ว่ามีขายนะครับตัวนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในเซตของโอมากาเสะครับจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับจะเปิดวันละ สองถึงสาม รอบนะครับเช้ารอบบ่ายรอบน่าจะมีถ้าเกิดไม่สะดวกตอนเช้าบ่ายก็บอกมาช่วงเย็นก็มาพร้อมได้ครับเป็นชากุหลาบนะครับ ตอนนี้ได้ละนะครับเดี๋ยวจะให้ลองชิมดู ตัวนี้กลิ่นกุหลาบชัดเจนมากนะครับเพราะว่า ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับตัวนี้ผมปลูกเองอบเอง นะครับ อยากให้ลองชิมดูครับ
ถ้าสมมติละถ้าสมมุติว่าร้านแบบสนใจเอาชาพวกนี้ไปชงขายที่ร้านเงี้ยติดต่อทางไหนได้
อ่าถ้าเป็นชากุหลาบพวกนี้ครับอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าผมปลูกเองแล้วก็มีไม่ได้เยอะมาก
อืม
ส่วนใหญ่จะไว้ใช้ที่ร้านซะมากกว่า ตัวนี้ชุ่มคอนะครับดอกกุหลาบสรรพคุณหลักๆก็คือบำรุงหัวใจก่อนเลย นะครับ แล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเซตโอมากาเสะ โดยปกติแล้วจะเป็นชานะครับที่เป็นใบชาเองเนี่ยจะมาสามตัวนะครับแล้วก็จะมีชากุหลาบให้หนึ่งหนึ่งตัวนะครับสี่ตัวแล้วก็มีขนมอีกสองอย่างนะครับก็อยู่ในเซตรวมกันนะครับ
บอกพิกัดร้านอีกทีครับ
พิกัดร้านนะครับอยู่ในซอยแยกโรงแรมดีหนึ่งนะครับเลี้ยวซ้ายไฟแดงโรงแรมดีหนึ่งถ้ามาจากทางหอนาฬิกานะครับเลี้ยวซ้ายแยกไฟแดงมาทางโรงแรมดีหนึ่งนะครับร้านอยู่ซ้ายมือเลยนะครับเดี๋ยวเข้ามาประมาณไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ งั้นก็มาเจอกันได้ครับ
เปิดทุกวันแต่ไม่ค่อยอยู่
เปิดทุกวันหยุดวันจันทร์วันเดียวครับ ตอนนี้เปิดทำการหกวันต่อสัปดาห์นะครับ ก็สามารถแวะมาทักทายมาเยี่ยมชมกันได้ครับ